วันนี้มีพระมาปล่อยสององค์เพิ่งแกะกล่องเลย เนี่ย
แกะกล้องเลยเหรอ
เอาออนไลน์มาดิ
อันนี้ช่องออนไลน์มาเหรอ
เอาอะไรมาแกะกล่องเลย
วัดใจมา วัดใจมา
รอดไปแล้ววัดใจมานะ กินตุตุละหนึ่งองค์
กินตุตุ
กินตุตุละหนึ่งองค์รุ่นอะไรมั้งเนี่ย ขายได้มันต้องรู้รุ่นด้วย
ซิวลีพิมพ์กลางแล้วกระดานทานกิกแล้วก็แวกมานนั่งเรียบ
อันนี้ล่ะ อ๋อรุ่นไหนแวกมาที่ไหน
วัดพระแก้วหลวงปู่พระแก้ว
เดี๋ยวดู เรียบร้อยครับองค์นี้ไม่แท้
ไม่แทงไงอ่ะ
ไม่แท้ไงอ่ะ
พิมพ์ผิดมันต้องอ้วนๆกว่านี้นี่มันยาวไปแล้วเนื้อขาวจั๊วเลยนะ
อ๋อ โอเคอีกองค์อ่ะอีกองค์
ไม่แท้เดี๋ยวส่องก่อนเพื่อความแน่ใจ เรียบร้อยหนึ่งจบเข้าไปไม่กิบ
ดูหน้าดิ
พิมพ์ก็ผิด พิมพ์ก็ผิด
อีกองค์แท้แน่นอน องค์นี้ยัง
ไม่แท้ อีกองค์มั่นใจ
มั่นใจโอ้โหองค์นี้ติดมาสองรอบแล้วโดนเกมไปรอบ
โดนเกไปรอบนึง
รอบนี้รอบที่สอง
อันนี้นะซิวลีไอ้ซิวลีนะ
เออพิมพ์กลาง
อันนี้เลยมั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจจากประสบการณ์แท้แน่นอน
คนเรามันต้องโดนเกแบบนั้นแหละมันถึงจะแม่น
ใช่โดนรอบหนึ่งอะซื้อมาสองรอบรอบนี้รอบสอง
เฮ้ยเรากล้าพูดได้ไง
อันนี้แท้ ดูง่ายเลย
นะใช่ไหมล่ะ
นี่ ดู บางข้างแน่นนะฐานจิกอันนี้เนื้อดิน แล้วก็ล่างกระดานนิดหน่อย เนี่ยยุคต้นหายากเลย
หายากด้วย สภาพสวย หาไม่ได้เลยนะ
เท่าไหร่
เปิด2,000
2,000
เออ
เอา500อ่ะ
500ไม่ได้ ต่อโอ้โห
เอาน้ำเป็นรูเนี่ยน้ำเป็นโพง500พอ น้ำผูนิดนึงน้ำผูนิดนึง
เอาไป2,500เอาไป1,500
1,500ละ
1,500โอ้โหมือใหญ่ๆเขาขายกัน2-3 พัน มือใหญ่อีกขาย4-5 พันใหญ่อีก5-6 พัน
ขนาดเลย
ใช่
1,500
1,500
ลดหน่อย
1,500
ซื้อ
1,500
นึกนานเอาไปพันเดียวพอ
1,480
1,480อ่ะจัดไป1,480
โคยังมีเศษ80อีก1,500ก็1,500 นะ
เอาไป 1,400พอ1,400 1,400
เอาลดให้ด้วยเอาลดก็เอาสิครับ1,400จบ 1,400กันนะจบ
1,400 นะ อเมซอนสตาร์บัคแก้วนะ
นะดิวโจเพียอะไร
เอาไป1,400
1,400